สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปากฮีชาแนลนะครับเป็น EP 0เนาะขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับผมปอนเตนกรนะครับจบจากอักษรศาสตร์ศิลปากรครับวิชาเอกละครเวทีนะครับแล้วก็ปัจจุบันทำเอเจนซี่นะครับดูแลอีเวนต์นะครับแล้วก็ความสนใจเป็นพิเศษก็เรื่องพวกงานศิลปะทุกแขนงนะครับทั้งเป็นสื่อศิลปะแล้วก็บันเทิงครับผม
ป๊อปนะคะ
ป๊อปจ๋า
สาวอักษรศิลปากรเช่นเดียวกัน เอกการละครเช่นเดียวกันนะคะ ก็หลังจากจบจากศิลปากรแล้วก็ทำงาน หลังจากนั้นก็ย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ที่อเมริกาประมาณ 10 กว่าปี ได้มาอีกหนึ่งดีกรีก็คือ film technology นะคะ แล้วก็ทำงานทางด้านสาย production ที่นู่นอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ระเห็จตัวเองกลับมาที่เมืองไทย แล้วก็ยังทำงานอยู่ในแวดวงนี้แหละค่ะ ความสนใจก็แน่นอนอยู่แล้ว มันก็ต้องอยู่กับปากฮีเนี่ยแหละค่ะ <laughs> สิ่งที่เราทำกันอยู่
ครับ
ครับส่วนตัวผมนะครับชื่อฤทธิ์สิริพันธ์นะครับชื่อออฟนะครับก็จบศึกษาศาสตร์ศิลปากรเช่นเดียวกันนะครับในเอกเทคโนโลยีการศึกษาแล้วหลังจากจบก็บินระเหตุตัวเองไปอยู่ที่ปารีสนะครับประเทศฝรั่งเศสได้มาอีกหนึ่งดีกรีคือสิ่งทางด้านถ่ายภาพนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นสนใจมานานแล้วนะครับจบจากโรงเรียน École Française นะครับ d'enseignement technique privé en photographie ครับผมแล้วตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่เกี่ยวกับเรื่องถ่ายภาพครับผม
สวัสดีครับผมนะครับเจมส์ธีรบุญธโนครับผมก็ อักษรศาสตร์ศิลปากรเหมือนกันนะครับแล้วก็มาเรียนที่ต่อที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับจบปริญญาเอกด้านวรรณคดีเปรียบเทียบนะครับปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับทางด้าน media แล้วก็ film studies นะครับที่มหาลัยปารีสครับผม
แล้วก็กลุ่มพวกเรามากันได้ยังไงเอาจริงในการที่มาทำฉากปากฮีชาแนลเดี๋ยวกันนะครับช่องเราคือช่องปากฮีนะฮะ
ปากฮีชแนล
he she it อย่างเงี้ยนะครับคือปากฮีแบบ
ครับผม
he ที่เป็นผู้ชายแล้วก็มี she หนึ่งคนนะครับคือ she ป๊อปนั่นเองนะครับพวกเรามาได้ยังไงมาจากการที่พวกเราเป็น
ครับ
เพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับแล้วก็สนิทกันเราก็มีการพูดคุยกันนั่นนี่นู่นบ่อยครั้งตลอดมาแล้วก็มันจะมีอยู่เรื่องนึงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราคุยกันแล้วเรามองภาพเดียวกันว่าเฮ้ยมาทำเถอะจะเป็น recap รีวิวหรืออะไรก็แล้วแต่เรามาทำ channel ของตัวเองเพราะว่าเราไปดู ชาวบ้านมาเหมือนกันว่าไปทำ recap เราก็ไปดูชาวบ้านมาเหมือนกันเนาะว่าแบบ
เรา ไปทำเราจะทำเนี่ยเราก็ต้องไปดูของเข้าบ้านเหมือนกันจริง
ใช่ครับก็ถือเป็นการทำ research นะครับประเภทหนึ่ง
ใช่แล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้วว่าประเด็นที่เราคุยกันอ่ะมันมีความแตกต่างมากเพราะว่า base ของเราต่อให้จบจากสถานศึกษาเดียวกันก็จริงแต่ว่า ถนัดกันคนละด้านเนาะ
ๆฮะ
มันก็จะมีความเฉพาะทางการบางเรื่องบางอย่างซึ่งเราคุยแล้วเรารู้สึก
ใช่
มันสนุกอ่ะ
พอมาคุย มันสนุกเนาะมันเรารู้สึกแบบ มัน
ปกติพวกเราก็เมาท์มอยกันอยู่บ้างเป็นครั้งคราวแต่แบบมันก็จะไม่มี
กัดปาก
subject ที่เป็น subject เดียวกันเพราะมันจะมี subject เรื่อยๆเปื่อยๆของเราทุกครั้งที่เราคุยก็คือการเมาส์แต่พอวันหนึ่ง
ใช่
ต้อง
ที่มันมี subject ร่วมกันคือ subject เนี้ยที่เราจะทำในปากฮีชาแนลซะส่วนใหญ่ตอนนี้
ครับ
มันกลายว่ามันสนุกยิ่งขึ้นมันมีอรรถรสในการพูดคุยมากขึ้นและมันสามารถสร้างไอเดียต่างๆให้เรามากขึ้น
ถูกต้องครับ
แล้วเราจะมาปากฮีอะไรก่อนครับอันนี้
ก็นี้ก็โดนป้ายยามาจากคุณพี่ปอนนะครับ
เราก็ต้องไปอย่าด้วยเรื่องคั่นกูคู่กันเนี่ยแหละครับเพราะเราคู่กัน
ฮะ
All 2gethertheseries นะครับทาง GMM
จะพูดว่าเราไม่เกาะกระแสก็ไม่ได้เพราะเราเกาะกระแส
เราพูดเลยว่าเราเกาะกระแสเพราะว่าเราชอบ
ใช
จริงอันนี้เกิดตัวคือชอบมากแล้วพอมาคุยกันทุกคนป๊อปแม้กระทั่งป๊อปเองป๊อปยังชอบเลยเนาะ
่ นะครับ
ถูกคือจริงๆก็ไม่ได้เป็นคนเกาะกระแสวายเท่าไหร่แต่เกาะกระแสปากฮีกันจนแบบว่า ต้องดูนะป๊อปต้องดูนะป๊อปแบบก็ได้แล้วพอดูปุ๊บเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องดูต้องดูจริงๆอ่ะ
เออ
คือป๊อปโดนป้ายยาจากพวกเราเนี่ยแหละครับเมาส์กันในกลุ่มนะครับก็แบบว่ามันคืออะไรทำไมมันคือแล้วก็แบบป๊อปในที่สุดป๊อปก็ไปดู
ถูกต้องค่ะ ทำไมคั่นกูอะไร
เอออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม
อืม
นั่นคืออะไรคือไว้อะไรคือสารวัตรอะไรคือไทอะไรคือ
อะไรกระต่ายน้อยทำไมอะไรอย่างงี้
อืม
ครับวิเคราะห์กันต่างมุมมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามอง
ใช่
คือสิ่งที่เรามองคือเรามองไปในทางเดียวกันเลยคือมันสามารถพัฒนาให้เป็นอุตสาหกรรมซีรีส์ของประเทศไทยได้เลยนี่คือที่เรามองกันหมดเลยทั้ง4คนนะครับนั่นหมายความว่าที่
ใช่ ทำให้เป็นสินค้าออกสำคัญได้เหมือนที่เกาหลีทำได้
เนาะเนาะ เนาะเนาะเนาะรู้สึกนะ
สามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยได้นะครับถ้าเกาหลีสามารถส่งออกซีรีส์ที่เป็นรักโรแมนติกได้แล้วทำไมไทยจะส่งออกซีรีส์วายระดับโลกได้ไม่ได้
ใช่
ใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กันเนี่ยนะครับเพราะว่าคือตั้งแต่ดูซีรีส์มาอันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตั้งแต่ดูซีรีส์มาเรื่องนี้ดูกลมกล่อมสุด standard แบบนี้มันเป็น standard ที่สามารถขายได้ทั่วโลกนะ
มันคือสากลแล้วนะ
ใช่ไหมครับอันนี้ต้องถามพร้อมนิดนึงในแง่ของคนเรียนฟิล์มมาเนาะแล้วก็ทำฟิล์มต่างประเทศมาด้วยมีประสบการณ์ฟิล์มต่างประเทศมาด้วยรู้สึกยังไง
ต้อง
เรารู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ยมันเกินไปกว่าคำว่าวายละเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเราเป็นผู้หญิงใช่ป่ะแต่เราดูแล้วเราฟิน
ใช่ไหม
ดูแล้วมีอารมณ์แบบเฮ้ยจิกหมอนเหมือนดูซีรีส์เกาหลีอ่ะ
อืม
เฮ้ยมัน
อ่า
เราไม่ได้รู้สึกกระดากกับการที่แบบ มันเป็นเรื่องรักของชายชายหรือแบบนั้นแล้วมันหนัง ในภาษาภาพยนตร์ในภาษาบทมันเป็นหนังดีๆเรื่องหนึ่งที่
อือหือ
ทุกวัยไม่เรียกว่าทุกวัยขออภัยทุกเพศดูได้
อืม
แล้วมันมีความสนุกมันมีภาษาหนังที่มีความคั่นกูมีความน่ารักแล้วมีความกลมกล่อมเรารู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ go inter ได้
standard ไปไกลเลยเนาะ
ใช
ใช่ใช่คือ
่
โอ้โหมันต้องดูอ่ะ
แต่มันก็จะมีบางอย่างบางจุดเนาะที่เราคุยกันว่าแบบว่าถ้าแกล้งปรับตรงนั้นทดลองตรงนี้เปลี่ยนอันนี้หรือเพิ่มอันนี้แล้วลดอันนี้ลงบ้างมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้มากๆอันนี้คือจากทัศนคติพวกเราเองนะครับก็ช่วงแรกเราผ่านไปแล้วตอนต่อไปก็คือจะเข้าสู่ช่วงควยแล้วครับก็คือคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ
ส่วนตัวฮะ ฮะ วิเคราะห์และแยกแยะ
ตกกระจายหมดเลยค่ะ
<laughs>
แค่ชื่อช่วงก็น่ากลัวแล้วเนาะคือจริงๆแล้วอ่ะคือ
ไม่เคยเจอเหรอคะไม่เคยเจอเหรอคะ
มันก็เป็นแบบคำปกติเนาะ
คิดวิเคราะห์แยกแยะทำมาทั้งชีวิตค่ะ
อ๋อใช่ไหมอืม
อ๋อทำมาทั้งชีวิต
นึก
คราวนี้อย่างนี้ครับคือเราจะควยกันก็คือคิดวิเคราะห์แยกแยะกันตั้งแต่ episode 1-8 ที่ผ่านมาแล้วเนาะ
ใช่
เพราะเราต้องพยายามตามให้ทันนะฮะ
ถูกต้องครับเราพยายามวิ่งตามให้ทันเช่นเดียวกันนะครับ
มันเริ่มก็สายแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่กลับไปบอกว่า EP 1คืออะไรแล้วค่อยมารีวิวใหม่ react ใหม่ไม่เนาะ
อืม
เราไม่ recap ใหม่เนาะเราคือแบบว่า1-8รวบเนาะรวบแบบว่ารวบ
รวบเลยรวบตึงรวบตึงกันไป
ใช่ใช่พูดไปเป็นประเด็นตามที่เราสนใจไปอะไรเงี้ยเริ่มต้นจากการ casting อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นว่าว่า casting รู้สึกเกี่ยวกับ casting ของแต่ละตัวหรือรู้สึกยังไงกับฉาก EP ต่างๆฉากที่เราประทับใจ
8 EP เล่นไปแล้วปุ๊บ 1-8 EP ที่ผ่านมาในเรื่องของ casting เจมส์คิดว่า
เรื่องการ casting เนี่ยต้องบอกว่ารู้สึกว่าต้องตอนอื่น ต้องพูดก่อนว่าเราทั้ง4คนเนี่ยเป็น non reader นะครับไม่ได้เป็นคนที่อ่านนวนิยายมาก่อนนะครับเป็นคน
ถูก
ใช่ใช่
ที่
non reader
ที่เราพูดเนี่ยเราเป็นพวกที่มาจากการดูซีรีส์โดยตรงเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไป
แนว
based on ในนวนิยายนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าในนวนิยายเนี่ยเขาได้บรรยายว่า ไทน์หน้าตาอย่างไรสารวัตรหน้าตาอย่างไรเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราจะ
อ่ะ
based on ซีรีส์เท่านั้น
ใช่เพราะเราอ่านหนังสือไม่ออกจริงๆแล้ว
ถูกต้องครับปัญหาอยู่ตรงนี้แหละปัญหาตรงนี้แหละ
จริง
อ่านหนังสือไม่ออก
ไอ้อ่านหนังสือไม่ออกเรื่องนึงนะแต่ไอ้พวกไม่รักการอ่านนี่อีกเรื่องนึงใช่ไหมคะ
ๆเออใช่ครับใช่
คือ เราเป็นทั้งสองอย่างไงครับเราไม่อ่านหนังสือ
คือเราไม่ทั้งสองอย่างทั้งอ่านไม่ออกด้วยแล้ว
ถูกต้อง
ดู
กัน
เป็นสายเสพสื่อแหม
ฟังไปมันดูไร้การศึกษาจังเลยอ่ะ
ถ้างั้นเราอย่าแสดงทัศนะเลยครับ
อ่ะเชิญพี่เจมส์
จะโดนด่าเปล่าๆนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะจริงแล้วนี่มันเป็นความรู้สึกเนาะคนดูใครก็แล้วแต่ทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่แบบว่าเป็นคนติดตามเพจเราหรือว่าเป็นคนติดตามซีรีส์ คอมเมนต์มาได้เลยบอกเราได้เลยติชมหรือก็จะแบบว่าพูดอะไรให้เราฟังหรืออะไรบอกเลยเมาส์เลยเล่าอะไรได้หมดนะครับ
ต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ยินดียินดีเลยเรื่องแรกอย่างที่ดร.เจมส์เกริ่นไปแล้วเรื่องแรกก็คือเรื่อง casting เป็นยังไงบ้าง8ซีรีส์ที่ผ่านมาดร.เจมส์คิดว่าเรื่อง casting เป็นยังไงครับ
casting โอเคนะครับโดยเฉพาะตัวหลักเนี่ยมันมีความรู้สึกว่านะครับผมก็คือจริงๆแล้ว casting เนี่ยเรามันพูดลำบากตรงที่ว่า เราไม่รู้ภูมิหลังจากตัวนวนิยายเพราะฉะนั้นจะเลือกจะบอกว่า casting มาเนี่ยมันตรงตามนิยายหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ตรงนี้พูดแล้วลำบากแต่พูดว่าน้องสามารถแสดงออกตามบทบาทที่ตัวเองได้รับเนี่ยเหมาะสมไหมอันนี้ถือว่าตัวละครหลักเนี่ยอย่างเช่นไทน์กับสารวัตรเนี่ยแสดงออกได้อย่างเหมาะสมแล้วก็มีพัฒนาการการเล่นเนี่ยทั้งสารวัตรเองหรือว่าตัวไทน์เองเนี่ยมีพัฒนาการจาก EP 1 ถึง EP 8 เราเห็นว่า อย่าง EP 8เนี่ยเราเห็นว่าสารวัตรเนี่ยไม่ใช่ไบรท์อีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้อาจจะเห็นว่าเป็นไบรท์อยู่นะครับเพราะว่าเราเคยดูรายการที่ไบรท์เล่นเราเคยดูละครที่ไบรท์เล่นนะครับแต่พอถึง EP ที่8เนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่ไบรท์มันคือสารวัตรนะครับ
นี่เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยบางทีอาจจะเป็นแบบว่า casting เนี่ยอาจจะพูดไม่ได้มากเพราะว่าอย่างที่เจมบอกแต่ว่าคือสิ่งที่มันสามารถพูดได้มากก็คือ casting plus acting เนาะ
ใช่
ถูกต้องถูก
มัน acting
พัฒนาการการ
ต้อง
แล้ว
แสดง
อืม
มีใครเสริมไหมออฟเสริมไหมเรื่อง casting
ถ้าพูดถึงเรื่องหน้าตามันต้องผ่านอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องอ่ะง่ายๆถ้าซีรีส์วายโดยปกติก็ต้องเอาคนหน้าตาดีมาเล่นเนาะแล้ว
อ่ะ
อืม
อืม
มันก็ด้วย base ที่เราไม่ได้อ่านหนังสือมาก่อนพอเรามาดูซีรีส์เขาเอ้ยมันก็สะดุดตาทั้งคู่แล้วคือ
อืม
character มันค่อนข้างชัดเจนในตัวของเขา
อืม
แต่ที่ผมเห็นด้วยคืออย่างหนึ่งที่เราดูกันมาเราดูด้วยกัน8ตอนเนี่ยเราดูอาจจะไม่ได้ดูด้วยกันแยกกันดูเนี่ยแต่พอดูแล้วว่าพัฒนาการการแสดงมันเห็นได้ชัดจริงๆมันทำให้จริงๆเราเชื่อว่าทั้งสองคนนี่เราพูดแค่ตัวนำนะทั้งสองคนนั้นทำให้เราเชื่อว่าเขาคือทั้งไทน์และสารวัตรจริงๆทั้งๆที่เราไม่ได้รู้ตัวเรื่องในนิยายมาก่อนด้วยซ้ำว่าบุคลิกภาพหรือเขาจะเป็นยังไงมาก่อนอะไรเงี้ยแต่เราเห็นจาก character ที่เขาแสดงออกในซีรีส์ทำให้เราเชื่อได้โดยเฉพาะตอนหลังๆที่ ตอนพอผมด้วยความที่ผมเคยเห็นรู้จักดูเคยดูไบรท์มาบ้างแต่ก่อน ในบทอื่นๆอะไรเงี้ยมันคือตัวไบรท์เองอ่ะ
อืม
เขาเป็นคนที่มี character ชัดเจนเฉพาะตัวมาก ด้วยการพูดน้ำเสียงการแสดงออกสีหน้าแววตา ด้วย 3-4 EP แรกเนี่ยมันยังมีความเป็นเขาค่อนข้างสูงไม่ใช่เล่นไม่ดีนะการเป็นเขาไม่ใช่ไม่ผิด
อืม
ไม่ใช่ผิดขอโทษทีครับไม่ใช่ผิดแต่ว่าการที่จะเป็นตัวละครให้ได้อะโอเคอาจต้องใช้เวลาและน้องทำได้พอมาเห็น EP 7 EP 8 น้องทำได้จริงๆส่วนอีกตัวนึงคือตัวไทน์อันนี้คือ
ถูก
Amazing มากสำหรับผม
อืม
คือน้องเล่นเรื่องแรก
ยังไง
แล้วเล่นได้ขนาดนี้ โอ้ยมันหายากนะ
ถูกต้องถูกต้อง
จริงๆ ไม่รู้ว่าน้องอาจจะมีพรสวรรค์อยู่แล้วด้วยผมไม่รู้นะ
อืม
อืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องแรกจริงๆบอกเลยตรงๆว่าเฮ้ย Amazing และว้าวมาก
อืม
ครับผม
ส่วนตัวพี่นี่คือโดนไทน์ตกมาตั้งแต่ตอน EP 1เลยนะ EP 1เลย
อืม
แล้วนี่เอาเนี้ยเราอะพวกเราดูเยอะเราดูซีรีส์วายมาเยอะนี่ดีกว่าเปิดซิงซีรีส์วายกับนางเลยดีกว่าเป็นไงชีป๊อปว่าไงครับ
พี่ป๊อปเป็นคนดูครั้งแรก
สำหรับป๊อปในพูดถึงเรื่องของ casting นะ casting จริงๆแล้วเป็นหน้าที่ที่ ค่อนข้างสำคัญมาก เพราะว่าตัวละครเนี้ยมันจะอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม อืม
แล้วสองตัวเนี้ยเขาเลือกมาได้ดีในสิ่งที่ป๊อปเห็นชัดเจนมากคือเรื่องของ chemistry คือเคมีมัน
อืม
spark กัน
ใช่
มันแบบ
อืม
มันอยู่ด้วยกันแล้วมันใช่
อืม
อืม
เนี่ยคือ มัน ความเป็นแมนของคนคนหนึ่งกับความเป็นแมนของคนอีกคนหนึ่งมันได้ไม่เท่ากัน
อ่าฮะ
ใช่
แล้วพอมันมาปะกันเนี่ย
อืม
ปากปากปาก spark มันเกิดอะไรอย่างนี้คือเราดูแล้วเราแบบเรายังเขินทั้งที่เราก็แบบเฮ้ยฉันก็ไม่ได้แบบว่าใช่ป่ะไม่ได้รักชายแบบชายอะไรอย่างนั้น
เออเออเออ
ถูกถูก
แต่เราก็รู้สึกแบบ
อืม
เฮ้ยมัน มันโอเค chemistry มันแรงเราสัมผัสได้ในเคมีมันดีมาก
คือถ้าพูดอย่างนี้นะครับก็คือเราสามารถที่แบบจับเปรียบเทียบได้ใช่ไหมปอนว่าอย่างเราเองนอกจากเราจะดูซีรีส์แล้วเนี่ยเราดูหนังด้วยแล้วจะบอกว่าหนังเนี่ยนะครับหนังส่วนใหญ่จะเป็นหนังที่ยิ่งเป็นหนังอินเตอร์เนี่ยจะเป็นหนังแนว
อืม
LGBTQ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น LGBTQ เนี่ยตัวละครเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นเกย์เลยเป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนใช่ไหม
อืม
อืมอืม
ครับอันนี้คือความแตกต่างของ LGBT กับ Y Y ที่เป็นเรื่องของผู้ชายผู้รักผู้ชายหรือหญิงรักหญิงในเคสที่เป็นยูรินะครับแต่ว่า
อืม
อืม
ตอนนี้เราพูดถึง Y ที่เป็น Y ผู้ชายนะครับชายรักชาย
ครับ
นะครับเพราะมันก็เห็นความแตกต่างเลยว่าน้องสองคนนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นความรักของชายและชายจริงๆคือเขาเป็นผู้ชายทั้งคู่
อืม
ที่มารักกัน มันไม่ใช่ว่าคนนึงเป็นเกย์แล้วมารักผู้ชายนะครับอันนี้มันจะเป็นถ้าเป็นอย่างนี้มันจะถูกโยนไปใน category ของ LGBT แล้วนะครับ
อืม
อืม
อันนี้คือ Y จริงๆนะครับก็ทำให้
อืม
อ่า
นะครับเป็น Y จริงๆสำหรับผมนะครับผมคิดว่าเป็น Y จริงๆตรงนี้
มันจะมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากที่อันเนี้ย พี่ว่าออฟน่าจะเป็นตัวแทนของพวกเราได้พูดได้ง่ายคือจริงๆแล้วพี่บอลกับเมื่อยก็คือศิษย์ศิลปากรเหมือนกันนะครับแล้ว
ใช
อ่าฮะ
ก็เป็น่ ศึกษาศาสตร์อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ถ้าอย่างเงี้ยเอาเรื่องเพลงเราจะไม่พูดถึงศิลปินเพลงเราพูดถึงเรื่องเพลง
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยคือยังไง
เพราะว่าหมายถึงว่าไม่ได้เลยคือเพราะว่าถ้าไม่พูดไม่ได้เลยเพราะว่าเรื่องนี้มันดำเนินโดยเพลงถูกปะ
ถูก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 
ที่เราเข้าใจ มันไม่พูดไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นว่ามา
อืม
ในฐานะรุ่นน้องของพี่บอลและมือรุ่นน้องรุ่น
ถ้า พี่เมื่อย
พูดให้ดีนะพูดให้ดีอยู่ให้เป็นนะ
พี่บอล
อย่าฆ่าตัวตายนะลูก
ต้องเท้าความ ก็พูดถึงตรงๆนะผมจำได้ว่าปีที่ผมบินไปฝรั่งเศสเป็นปีแรกที่เขาออก อัลบั้มแรกพอดีคือวงสครับ
อืม
ผมก็ได้รับซีดีม้วนแรกของแผ่นแรกของเขาอ่ะคือปั๊มมาล็อตแรกก็คือผมก็ต้องเอากลับเอาไปฝรั่งเศสด้วยก็เป็นถึงเป็นซีดี ไทยที่ผมเอาไปด้วยที่นู่นก็ไปฟังเหมือนกันก็ฟังคือฟังบ่อยๆฟังทุกวันแต่ก็ไม่คิดว่า วันหนึ่งหลังจากนั้นพูดถึงง่ายๆคือ16ปีมาผ่านมาเนี่ย
อ่า
เราจะกลับมาฟังอีกแต่โอเคเพลงเขาเพราะอยู่แล้วล่ะแต่ไม่คิดว่ามันจะกลับมาฮิตได้ขนาดนี้เบอร์นี้แล้วพอกลับมาฟังอีกรอบนึงการฟังในครั้งนั้นกับครั้งนี้มันต่างกันเพราะฟังในครั้งนั้นของผมอะคือฟังเหมือนฟังเพลงรุ่นพี่อะอุดหนุนนะอะพูดง่ายๆ
อ่า
อืม
คือก็ support อะเนาะ
อืม
ขายของให้พี่บ้างอะไรเงี้ยทั้งๆบางทีก็ไม่เห็นจะเพราะเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ฟัง
เฮ้ย
อันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆก็แต่พอมากลับมาฟังในรอบนี้เฮ้ยมันมีภาพ มันมีตัวซีรีส์ ทำให้เรา เฮ้ยย้อนกลับไปมองในถึงขั้นที่แบบว่าเนื้อร้อง ว่าเฮ้ย เพราะปกติผมฟังเพลงก็คือฟังตอนที่ว่าฟังแค่ท่อนฮุกติดหูเอาไปติดหูเฉยๆอะไรเงี้ยกับฟังเพลินๆแต่พอมาดูซีรีส์เรื่องนี้เอาเพลงสครับกลับมาฟังเฮ้ยมันเพราะขึ้นจริงๆและทุกเพลงที่เขา
อืม
เอามาลงก็คือมันคืออิงมาจากนิยายแต่อย่าลืมว่าเราไม่ได้อ่านนิยายเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณจิตติเรนเนี่ยเขาตั้งใจจะเอามาใส่ในซีนไหนแบบไหนบ้างแต่พอมันเอาร้อยเรียงเป็นซีรีส์แล้วเนี่ยเพลงสครับเพราะขึ้นมากจริงๆแล้วผมก็แบบ
ถูกแล้วผมก็มองว่าจริงๆแล้วเพลงมันเป็นส่วนที่เป็นช่วยร้อยเรียงเรื่องนี้ใช่ไหมครับเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมันมีเพลง
อืม
คือมันเริ่มต้นจากการที่ว่าไทน์ถ้าในเรื่องคือไทน์ชอบสครับใช่ไหมครับแต่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเพลงของสครับที่มาประกอบเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นไทน์ซะอย่างเดียวนะมีบางช่วงที่เป็นเพลงของสครับที่บรรยายความรู้สึกของไทน์มีบางช่วงที่บรรยายความรู้สึกของ
อืม
สารวัตร
สารวัตรหรือบางช่วง
หรือเป็นที่เราความรู้สึกของทั้งคู่
ของทั้งคู่ใช่นะครับ
ซึ่งยังไม่ถึง
ถูกนะครับอาจจะเป็นอนาคตนะครับเพลงของสครับที่เป็นเพลงบรรยายความรู้สึกของทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทั้งคู่อ่าฮะ
นะคนนี้คือจุดที่ว่า
ก็ที่จับใจความได้ตอนนี้ใน EP 1 ถึง EP 8 ที่ใช้ไปแล้วนะที่ผมดูจดมาได้อย่างเงี้ยอย่าง EP 3 มันก็จะเป็นเพลงใกล้ซึ่งทุกคนก็จะได้เห็นในฉากที่สารวัตรนั้นอัดคลิป แล้วไทยนอนอยู่ข้างๆบนเตียงแล้ว
อืม
อืม
ฟังและฮัมเพลงไปตาม ใช่ไหม
ถูก
เพลง
ชี
ต้อง
ใกล้
ไม้ชีไม้ชีไม้อันนั้นน่ารักมาก
อืม
ใกล้เกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไปเราคงสามารถไม่สามารถร้องเป็นเพลงได้เพราะว่าลิขสิทธิ์เด้อ
นะ อืม <laughs>
แต่อาจจะมี
ต่อให้ไม่ใช่ลิขสิทธิ์เราก็ไม่สามารถร้องได้เพราะว่ามองแล้ว
ไม่เราพูดบทเราพูดบท
เพราะว่าเราร้องเพี้ยนเด้อ
เออเออ
อย่างใน EP 3 ที่เราเห็นคือเพลงใกล้ก็เนี่ยมันคือทำให้แบบเรามันนำเข้าสู่เรื่องราวได้ดีแล้วมันสามารถ มันดูในความรู้สึกผมมันสามารถร้อยเรียงเป็นเรื่องได้ที่แบบเฮ้ยอัศจรรย์ใจเหมือนกันนะที่เอาเพลงเพลงหนึ่ง คืออะละครเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ใช่ละครเพลง แต่มันก็กึ่งเหมือนกันเพราะการแสดงความรู้สึกของแต่ละครั้งของสารวัตรในช่วง
ถูก
EP แรกๆส่วนใหญ่เป็นของสารวัตรแสดงความรู้สึกสารวัตรจะแสดงออกด้วยเพลง
อืม
อืม
ซึ่งเอาเพลงของสครับมาแล้วทุกเครือถ้าเกิดไปฟังเนื้อดีๆอ่านเนื้อดีๆอ่ะ มันเป็นคำพูดของคนคนหนึ่งที่จะบอกรักคนคนหนึ่งได้แบบเฮ้ยมันดีอ่ะ EP 3ที่เราเห็นคือฉากที่ดีดกีตาร์อัดคลิปก็คือเพลงใกล้นะครับ
อืม
ส่วน EP 4คือเพลงทุกอย่างซึ่งฟังด้วยกันตอนที่พี่ดีมเล่นบนคอนเสิร์ตแล้วสองคนนี้ฟังหูฟังด้วยกัน
อืม
ใช่ไหมอันนั้นก็อีกซีนหนึ่ง
ฉากนี้ฟินมาก
อ่า จริงจริง
แล้วคือสองคนนี้มองหน้า
ไม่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 จริง
ครับผม
เรื่องนี้มันมากกว่าเพลงนะตอนซีนนั้นนะมันมีความมากกว่าเพลงจริงๆแต่เราพูดเรื่องเพลงก่อนเราพูดเรื่องเพลง
พูดเรื่องเพลงก่อนส่วน EP 5ก็จะมีเข้ามาคือเพลงเข้ากันดีซึ่งเป็นเพลงที่ร้องคู่ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าไทยประสานเสียงแต่แบบเป็นลูกคู่แต่คล่อม
แต่เรื่อง
อืม
จังหวะตลอดเวลาซึ่งมันก็จะมีความน่ารัก
งานจะไม่ตรงจังหวะก็ตาม
อืม
อีกส่วนหนึ่ง
งานไม่ตรงจังหวะก็ตามแต่ให้อภัยได้เพราะว่าน้องน่ารักน้องน่ารัก
น่ารักมากส่วน
อืม
EP 5เนี่ยมันพิเศษมันมี2เพลง มัน
อืม
มีเพลงคนนี้เข้ามาด้วยตอนสุดท้ายก่อนที่สารวัตรจะจูบ
อืม
ใช่ไหมตอนนี้ที่เราเห็นกันและ EP 6ใช้เพลงลึกๆ
ครับ อืม อืม
อืม
ถ้าจำกันได้นะครับส่วน EP 8ใช้ให้เพลงให้เธอนี่คือล่าสุดที่ผม list มาได้นะตอนนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งไปหาฟังกันได้เพราะแล้วทุกเพลง ก็เอื้อให้ซีรีส์มันดำเนินต่อไปอ่ะในแนวทางที่มันควรจะเป็นแล้วมันทำให้เราอินขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ใช่คือเพลงมันใช้ในการดำเนินเรื่องเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องขึ้นมานะครับคือไอ้แต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเราดูเรื่องเนี้ยมันก็คือมันไม่ใช่ว่าเพลงเป็นมันไม่ใช่มิวสิกวิดีโออ่ะมันคือซีรีส์นะครับมัน
ใช่
ใช่
ไม่ใช่มิวสิกวิดีโอนะครับที่มันแตกต่างกัน
ใช่ใช่ เสริมนิดนึงในเรื่องของเพลงอ่ะคือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะการใช้เพลงในหนังหรือในซีรีส์เนี่ยเพลงมันจะมาแบบเราไม่รู้ตัว
อ่ะ
อืม
อืม
แต่ไม่มีเรารู้สึกค่ะ คือมันจะเสริมแบบเราไม่รู้อะว่ามีมันอยู่แต่ในเรื่องเนี้ยมันใช้สลับกัน
อ่า มาแบบเนียนๆอ่ะ
มันใช้ในการบอกอารมณ์ใช้
ใช่
เพลงเป็นลีด
ในการ แทนคำพูด
ฮะ
อืม
ซึ่งเข้าใจบางเทคนิคแม้แต่หนังที่เขาไม่ได้เน้นเรื่องเพลงแบบนี้มันก็อาจจะมีบางซีนที่มันถูกเอามาใช้แต่อันเนี้ยมันคลอไปด้วยกันแบบไปไปด้วยกันเลย
อืม
คือสัดส่วนมันพอๆกันเลยเนาะให้ความสำคัญพอๆกันกับดนตรีที่มาเพื่อสร้างอารมณ์กับดนตรีที่มา lead อารมณ์คือสัดส่วนพอๆกันมากนะ
ฮะ พอๆกัน
ใช่
มันฟังแล้วรู้สึกแบบโอ้โห คือถ้าไม่มีเพลง เหล่านั้นณตอนนั้นซีนมันก็จะไม่ขนาดนั้น
อาจจะไม่ complete ขนาดนี้
มันก็ไม่
ถูก
เออ
complete ขนาดนั้น
ถูก มันเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ขาด
ประกอบกับ
คือมันเหมือนกับใช้
ไม่ได้
เนื้อเพลง มาเป็นบท
ถูก แทนที่จะเขียนบทพูดไปทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้เขียนเป็นบทเท่านั้นเอง
อืม
เป็นพล็อตอะไรอย่างนี้
เป็นพล็อตอาถูก
เป็น
ใช่
อย่างนี้ถูกไหมฮะ มีส่วนเสริมอื่นใดๆอีกไหมครับเรื่องดนตรีเรื่อง music เรื่องเพลงเรื่องอะไรก็แล้วแต่